เฮ้ยทำไมเสียงบิว
ดูเหมือนโรงพยาบาลเก่าพวกนี้ต้องอยู่ข้างในเข้าโรงพยาบาลมันบอก
เหี้ย
เฮ้ยทำไมเสียงเพลงมันบิวแล้วอะ
มันแค่วิวบรรยากาศเฉยๆ
ให้มาวางไฟไว้ตรงนี้วะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้อีกไอ้เหี้ย ไปด้วยกันดิอย่าห่างกันสิ
เออก็เดินอยู่เนี่ย
ไปดิก็ไปอยู่
แล้วจะแอบมุมทำเหี้ยอะไร
เฮ้ย มันมืดอ่ะ
ผีมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะเมื่อกี้เห็นละมาปั๊บ
เออ มันได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เอ้าเราเรียบขวาไปแล้วนั้นเราจะเอ้ยข้างหลังข้างหลัง เอลเมล่า สวยเพชรฆาต
เดี๋ยว
ให้เสียงภาษาไทยโดยแบงค์
พันธมิตร แบงค์พันธมิตรกด F เปิดไฟฉายกดชิปวิ่ง
ต้องไปที่ใดอะ
มองส้นตีนอะไรไม่เห็นเลยพี่ฝั่งนี้น่าไปนะพี่ฝั่งนี้น่าไปนะ
ฝั่งไหนอะ
เนี่ยขวามือเนี่ย
เฮ้ยมันมีซับด้วยอ่านหน่อยตาม
ถนนเหรอ
มันบอกตามไฟ
ไพ่มันบอกว่าตามไพ่คืออะไรวะ
ตามไฟ
ตามแสงตามแสงเฮ้ยทำไมเสียงบิว
ดูเหมือนโรงพยาบาลเก่าพวกนี้ต้องอยู่ข้างในเข้าโรงพยาบาลมันบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปแล้วใช่ไหมอ๋อเออ
เฮ้ยทำไมเสียงเพลงมันบิวแล้วอะ
มันแค่วิวบรรยากาศเฉยๆ
ให้มาวางไฟไว้ตรงนี้วะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้อีกไอ้เหี้ย
อะไรอะ
แม่งมันเดินมาจากพุ่มไม้
อะไรเป็นอะไร
ไอ้อีกมันเดินมาจากพุ่มไม้ใส่พี่อ่ะ
เฮ้ยเสียงเพลงมันดังมากเลยอะพี่ได้ยินผมปะ
เออ ดังนะเหมือนกัน
ไอ้สัตว์มึงฟังเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่อง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไฟดับ
ไอ้เหี้ยอีกมันเดินมาทำไมอ่ะ
ผมเป็นเฮ้ยไฟดับ
เอาละผมคิดว่าตอนนี้มันกลับไม่ได้แล้วโอ้ยอย่างมืด
ไฟฉายกูไม่ต้องมีก็ได้มั้งไอ้เหี้ยถ้าเปิดแล้วมันจะสว่างแค่เนี้ย
โคตรมืด
นะ
ตอนนี้มีรูปคนด้วย
ไหนอุ้ยเหี้ยหลอนด้วยเฮ้ยโน้ตว่ะ
เราจะอ่านดิ
มีรอยเท้าด้วย
โอ้โหเหี้ยใครเขียนไอ้สัตว์ให้พ่อมึงอ่าน
โอ้โหภาษาอังกฤษ The school bus stop รถบัส stop เพราะว่าครูเห็นเด็กสองคน
ปี
เฮ้ย
นั่นไงนั่นไงเหี้ย
Stand up out the floor เหมือนประมาณเห็นเด็ก
พี่ ไม่ดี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 
เฮ้ยแล้วมันเอาไอ้กระดาษที่ออกไง
เมื่อกี้ไม่ดีเมื่อกี้ไม่ดี เมื่อกี้ไม่ดี
คลิกเฉยๆคลิกหน้าจอเฉย
กด
มันบอกว่ารถบัสจอดเพราะว่าอาจารย์น่ะเห็นเด็ก อยู่หน้าถนนอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
แล้วเมื่อกี้อะไรอ่ะเมื่อกี้ตัวอะไร
ก็เลยมาตามหาเหรอไม่เห็นไม่มีตัวมีแค่ไฟเฉยๆเปิดไฟประตู
อืม มีรอยเท้าอ่ะ
มันมีแล้วก็มีรอยเท้า
คุณต้องการกุญแจเพื่อเปิดประตูนี้
นี่ประตูไปทางนี้ทุกคนผมคิดว่ามันไปทางนี้
เชี่ยห้องแดง
ห้องแดงห้องแดงห้องแดง
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่ต้องเข้าไหม
ไปห้องแดงก่อนเช็คทีละห้อง เช็คทีละห้อง
เดินเข้ามาดิ
ไม่มีอะไรเลย
ประตูเลยแหละประตูเลย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าปิด
แหละ
อ๋อ
ดิน้อง
ประตูเลยแหละ
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ใจ
ไม่อยากเข้าอ่ะห้องเหี้ยเนี่ย นี่เปิดไม่ได้เหรออันนี้ก็เป็นห้องนี้ก็เปิดได้เนี่ยข้างหลังอะไปดูยังอะ
ห้องนี้เปิดแล้ว อีกเข้าไปน้องเข้าไปไปดิอีกน้ำ
ทางขวามันเป็นคาเฟ่เทอเรีย
เหี้ย
ซ้ายเป็นด็อก
อะไร จะหามาทำไมเรา
ออฟฟิศแล้วก็ห้องน้ำ
ไม่ มาดูดิอยู่ อ่ะเราไปคาเฟ่ก่อนปะ
ไม่รู้แหละ กูโดนได้กูต้องโดนได้พร้อมกันอ่ะกูไม่ยอมโดนคนเดียวอ่ะ
ไปคาเฟ่
ไปด้วยกันดิอย่าห่างกันสิ
เออก็เดินอยู่เนี่ย
ไปดิก็ไปอยู่
แล้วจะแอบมุมทำเหี้ยอะไร
เฮ้ย มันมืดอ่ะ
กูบอกส้นตีนเลยไม่เห็นเลยสัตว์
มันมืดเกินอ่ะ
เอ้ยกูโดนผีได้นี่กูไม่รู้ตัวนะว่าผีวิ่งมาน่ะ
เอาจริง
ถือไม้
ไม่มี
แล้วมันเดี๋ยวมันมา
คาเฟ่ไม่มีเราต้องไปห้องน้ำ
ได้ไม้มาเฉย
เราต้องไปห้องน้ำ
ตรงนี้ห้องอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เหี้ยตกใจหมดโอ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะมันเด้งหน้า
ไม่มี
ไม่รู้
จออ่ะไม่เพราะผมมันโดนเต็มจอเลยอ่ะ
มันรูปขึ้นเฉยๆ
พี่ไม่เห็นอ่ะ
ใช่ขึ้นเหมือนกัน
เห็นเป็นตัวอะไรเห็นตัวผีปะ
รูปไม่เป็นรูปคน
ไม่เห็น อีกมึงเจออะไร มึงเป็นที่อะไร มึงปิดประตูดิมึงปิดดิประตูอ่ะ
อ๋อ โหเสียงก็ไม่ดังเกิน
เสียงมัน เสียงเพลงมันเล้าชิบหายเลยเนี่ยมันจะเอาแล้วเนี่ย
ผู้ป่วยอ๋อตาค้ำ
เอาแล้วมึงเปิดได้ไงเมื่อกี้
ผู้ป่วยชีวิตชื่อของฉันคือ แอลเมีย
ไป มันแค่บอกประวัติเด็กเฉยๆที่ไหนใช่ไหม
เก็บได้
มันบอกว่าชื่อแอลเมียแล้ว
อีกไปน้อง
แอลมิล่าเออแอลมิล่าแล้วก็ do not อะไรสักอย่างห้ามทำอะไรสักอย่าง
เอ้าแสดงว่ามันมีประโยชน์ดิพี่ทั้งนั้นอ่ะ
มันบอกว่าใช่แต่มันโดนขีดทิ้งอะเส้นข้างล่าง มันบอกว่าเด็กคนนั้นเป็นผู้ป่วยแล้วก็เสียชีวิตแล้ว
น้องโอ้โห แม่ง
โอ้เงียบด้วยไอสัตว์ก็โดนแน่เงียบเงียบเงี้ยมึงโดนแน่
ไม่มีห้องน้ำไม่เจอห้องน้ำไม่เจอ
เปิดห้องน้ำ เฮ้ยข้างในนี้มีอะไรลิฟต์มันบอกว่าให้หนีไป
น้ำ
ฮะ
ไหน
เขียนอยู่กำแพงว่าหนี
หนี กูอยากหนีอยู่หรอกแต่กูหนียังไงอะ
เอาทางห้องนี้น้องเอาทางนี้มาเข้ามาด้วย
เอาห้องน้ำหญิงก่อน
น้ำ
กันหน่อย
ห้องน้ำหญิงไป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 
ห้องน้ำเข้าไป
ทำไมมันแดงอะในห้องน้ำอ่ะ
พี่ ไอ้เหี้ยประตูแดงอะไรแดงๆ
อีกไปดิน้องผมเหมือน
เฮ้ยใครปิดประตู
ไป
อ๋อปิดประตูไปต่อทางไปต่อ
อ้าว
เหี้ยน่าไปมากเลย
งั้นไปดูห้องนู้นก่อนกลับไปดูห้องนู้นก่อน หรือว่าอ๋อมันเป็นห้องตันดูได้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 
เฮ้ยเสียงเงียบว่ะ
เออห้องเซฟปะเนี่ย
โดนแน่
เออ
มันเป็นรูปเมาส์
ไม่เห็นมี
ผู้ที่
อ่ะมัน
คนเลย
มีตายังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีดำ
อ๋อมันคำใบ้เหรอ
อ๋อ คนที่ต้องในรูปต้องไม่ใช่ตาสีดำแน่นอนที่ไม่ใช่แบบตายแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
คืออะไร
ถ้าเดี๋ยวถ้าตาสีดำมัน
มันต้องมีอะไรแน่
ก็เป็นคนดิ
แสดงว่าตาย แสดงว่าตะกี้ ที่ฉันอ่านคือเด็กผู้หญิงคนนั้นตาย
นี่กุญแจ
ลองเก็บปุ๊บหลังมาแน่เลยว่ะเก็บยังอะ
เฮ้ยอยู่หน้าประตู
อะไร
มันยืนอยู่หน้าประตูเลยเมื่อกี้เห็นปะ
ไหนอะ
ไม่เห็น
นี่อ่ะ
ไม่มี
ไปแล้วมันหายไปแล้ว
ตัวอะไรเอ้าพี่ฮานไปคนเดียวเลย
เป็นเด็กเหมือนเป็นเด็กมาเป็นเด็ก
อุ้ยเอาสัตว์เพลงเงียบแล้วมึง
โอ้
เดี๋ยว
ยเอากูด้วย
มันมืดอะไรขนาดนั้นเนี่ยกูมองไม่เห็นเนี่ยอะไรอ๋อนี่
นี่ไงนี่ไง
มันบอกว่าอะไรขวามือ
โอ้
เอาไม้วางหรือเปล่าน้อง
เก็ตอะไรอะ
อ้าวมันเดินไปได้เลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยเพลงมึงก็บิ้วเกินเนาะ
อะไรอะกูยังไม่เจออะไรเลย
ตกตาย
เฮ้ยกูโดน
อ้าว
อ่ะเอา
อะไร
อะไรอะ
ตกเหรอ
เดี๋ยว ไม่ตก พี่ยังไม่เดินเลย
ไม่ มันแค่หลอก มันแค่หลอกเฉยๆ
โดนทุกคนปะเนี่ย
โดน
โดนหมด
เอาล่วง
โอ้ยเดินยากชิบหาย
พี่ฮานหายพี่ฮานหายแล้วพี่ฮานหายไปแล้ว
อยู่พี่อยู่ข้างหลังพี่อยู่ข้างหลัง
ไม่รู้แหละมีผีมากูก็ไม่เห็นตอนนี้กูก้มหน้าอยู่
เออกูอยู่อยู่
อะไรกูเดินอยู่กับมึงเนี่ย
เฮ้ยน้องมาแอบอะไรเอ้ย
นำเหี้ยอะไรเอ้ย เอาเฮลเอ้า
กูตก เอ้าเดี๋ยวมันตกหมดนี่
ใครโดนอ่ะ ไม่ใช่มีคนตก
ไม่มีคนโดนดึงไป
เด็กตกไปเมื่อกี้
อ๋อพี่เอ้า
เอ้าพี่ฮานไปไหน
แล้วกูไปเดินเริ่มใหม่ไอ้เหี้ย
เนี่ย
เสียงอะไรพี่ฮันรอผมรอตรงนี้แหละผมกลัวผมไม่กล้าเดินไปไหนแล้ว
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
<chuckles>
ผีมากลัวไม้ตีเลยแหละ
พูดเพลงแม่งบิ้วเกิน
พี่มีกุญแจอะอะไรอ่ะ
วิ่งอ้าวไอ้เหี้ยไปไหนอะ
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา
เอาขวาก่อนปะ
ขวาร้ายซ้ายดี
มา
เมื่อกี้มันโดนลากไปทางไหนอ่ะ
ขวาร้าย ขวาร้ายกูไปขวาเลยแหละเอ้ย
ทำไมกูต้องเป็นคนนำด้วยวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ดูหลังด้วย ดูหลังด้วยดูหลังด้วย
เปิดได้ปะเดี๋ยวไม่ได้
หลังเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรมืดตึ๊บ
เอ้า อ่ะเอ้ากูร่วงอ้าว
หรือว่าแบบชีวิตรวมกันวะ
กูตกเหรอ ฮะไอ้แฮนร่วงแล้วร่วงหมดเลยเหรอ
ไม่แล้วชีวิตรวมกันหรือเปล่า
ผมร่วงเมื่อกี้
อ้าว
อ๋อมาอัน3
อ๋อที่ว่าเปิดประตู
อ๋อโหลดด่านเหรอ
Open the door
โอ้
เดี๋ยวกู
โหลด
โหยเอ
อ๋อกู
ด่านหรือเปล่า
้ย
มาจากข้างบน
รถดัน
รันให้กูวิ่งเหรอให้กูวิ่งไปไหนนักหนา
อ่านอะไรอ่ะโอ้ if you see them ถ้าเห็นพวกเขาให้วิ่ง
อ้าวเห็นใครอะที่นี่แย่แล้วกู
เห็นเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ยหน้าตาดำๆเงี้ย
ฉันอยู่ในห้องใต้ดิน
ไม่รู้แหละกูเห็นใครกูก็วิ่งอะตอนนี้เฮ้ยมีโน้ตมีโน้ตพี่จุน โน้ตอีกแล้ว
เยอะเหรอ
มันบอกว่า The Portal เหี้ยอะไรเนี่ย
เราเห็นอะไร
The Portal ประตูเหรอ
มันบอกว่าเป็นทางมันบอกว่าเป็นทางออกเดียวเท่านั้น
ค้นหาวิธีออกจากห้องใต้ดิน
เดี๋ยว
สี่เหลี่ยมแบบนั้นดูเหมือนกรอบรูป
เข้ามาทำอะไรในห้องหลังนี้
อ๋อมันต้องวางรูปเลยเฮ้ยแล้วไม่รอกันเลย
อ้าว
มันต้องวางรูปอะไรทุกอย่างสามรูปเฮ้ยอันนี้มันฝังเด็กนี่หว่า
เฮ้ยนี่ไงรูปเนี่ย Photo เนี่ย
อ๋อเราต้องเก็บรูปอ๋ออยู่เก้าอี้อยู่เก้าอี้อันนึง
โอ้ นั่นรูปที่เหลือ
หาอีกรูปหาอีกรูป
ต้องเดินกลับไปอะถ้างั้นอะห้องนี้ไม่มีแล้ว
อ๋ออีกทางนึงไงอีกทางนึงไงที่มันแยกขวาร้าย
โอ้โฮเหี้ย
อ๋อ
ซ้ายดี
ไกลเกินไม่ใช่หรือเปล่า
ที่ว่าใช่
นี่ไงรูปหนึ่งปะ
ไม่ใช่พี่อันนั้นเรา
นี่ไงนี่ไง
ไม่
ตกลงมาแล้วนะ
รูปนี้ไง
ฉันเอาไปแล้วไง
เราตกลงมาแล้วนะอันนั้นน่ะคนละอัน
ฉันเอาไปแล้ว
รูปนี้
อ้าวคนละอ้าวอันนี้เอาไปแล้วเหรอ
เอาไปแล้วไอ้ที่วางอยู่เก้าอี้ใช่ปะ
เออใช่เฮ้ยอยู่ไหนอะ
พี่ฮัน
เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวขวาร้ายซ้ายดีเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเมื่อกี้เราออกทางไหน
พี่ฮัน ไม่ใช่ ขวาเราเดินไปขวาแล้วเราก็ตกมาตรงนี้ไง
อ๋อ
หรือว่าอยู่ไหน
เอาแล้วอีกรูปอ่ะ
ห้องนี้เปล่าห้องนี้เปล่า
ฮะน่าจะวางอยู่ในห้องสักที่อ่ะ
มันซ่อนอยู่เปล่านี่ไงเนี่ยรูปอยู่หลังโต๊ะเนี่ย
นี่ไงข้างหลัง
เฮ้ยมันมีชื่อบอกด้วยพี่อ่านดิ
ไม่ใส่ ใช่ ชื่ออะไรอะ รูปนี้มีชื่ออยู่บนนั้น
มันมีชื่อด้วยอะ
เนี่ยอิเมล่าเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ชื่อเกมเลยอิเมล่าเนี่ย
เคมิล่าอะไรวะ เคมิล่า มอลโลลี่
Unlock
ปลดล็อกประตูเลยน้อง
โอ้โฮเหี้ยพี่ห้องเก็บศพไอ้สัส
เคมิล่า โอ้โห ห้องดับจิต
ห้องเก็บศพ
ขออนุญาตอ่านนะจ๊ะ โอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไดได ไดรี่
เราควรจะเข้าไปจริงๆใช่ไหม
ไม่เข้าเมื่อกี้ก็ไปเดินนะน้อง
เออ
กูว่ามันต้องมีลุกขึ้นมาสักศพแน่เลยอะไม่เด้งหรอมีทางไปต่อ
ไม่รู้อะมันเหมือนได้ยินเสียงแปลกๆอืม
มีทางไปต่อมีทางไปต่อ
ปลูกปะต้องปลูกไหม
อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าพี่ผมว่า
ข้างหน้ามันเป็นน้ำน่ะใช่ปะ
อืมไม่รู้
น้ำ
โอ้โฮเหี้ย
อ๋อเป็นท่อระบายน้ำออกขวาไป
มืดมาก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไฟแตก
กูว่าต้องรีบไปกูดูทรง
กูมองอะไรไม่เห็นเลย
ต้องรีบไป ถ้าไฟแตกเฮ้ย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 
ต้องรีบไปเดี๋ยวนี้
อะไร
พี่เดินไปเดินไป
แม่หรือหลัง
เอาไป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 ยาวๆเอาถ้างั้น
เดินไปอย่าหยุดอย่าหยุดวิ่งอย่าวิ่ง
มันบอกว่าเดี๋ยวมันบอกว่าให้ตรวจสอบรูปในผนังในห้องเก็บศพนะเราต้องกลับไปไม่ใช่หรอ
อ้าว ไป
ไอ้
กลับเฮ้ย
แล้วโดนเล่นแล้วซ้ายมือมีห้องนะ
กลับไป
ไม่ใช่ห้อง
ตรวจสอบรูในผนังอ๋อรู
ไม่ก็ที่เราเดินมาไงถูกแล้ว
อ๋อรู้นี่ไงก็รู้นี่ไง
อ๋อถูกแล้วถูกแล้วโทษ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 
ไอ้เหี้ยเฮ้ย กูจะตายกูจะตาย
กูรู้แล้ว
ตายแน่กูตายแน่
เฮ้ยมีประตูไปต่อ
เปิดเปิดเปิด Get help คืออะไรอะ Get help
ขอความช่วยเหลืออะไรอะเฮล
ช่วยเขาเหรอ
มันบอกว่าถ้าคุณเห็นเธอมันสายไปแล้ว
อ้าว
อ้าว
หายแล้วกูไม่เอ้ยเดี๋ยวนี่ไง portal นี่ไงประตูเนี้ยทางออกเรา
อ๋ออ๋อเออใช่ portal นี่เหรอ
ใช่
โอเค
เราต้องอ๋อ
อ๋อนี่มีคันโยกอยู่นี่
เราต้องจุดไฟแน่เลยเนี่ยให้ครบ4ไฟ
นี่ไงคลิกคันโยกทั้งหมดในเขาวงกต
ไปดิ เดินไปดิ
สี่อัน
กูต้องไม่หนีเขาวงกตเหรอ
ว่าโดด มันมีแน่ตรงนี้แหละมันมีแน่
น้องเราเอาไงอะตรงไปหรือขวา
โอ้ยเหี้ยแล้วไม่ใช่เขาไม่ใช่เขาวงกตไปด้วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวเราเซตก่อนเราเซตก่อน
ขวาดีกว่า
เราขวานะ
เออ เราจำไว้นะ
ขวานี้
ตรงมาแล้วออกขวาอ่ะ
เราจำขวา
เออขวาอะ
กูชี้กำแพงอ่ะกูหน้าชี้กำแพงเฮ้ยอะไรฝั่งซ้ายอ่ะ
นี่ไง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  นี่ไงขึ้นแล้วหนึ่ง
เอา อ๋อต้องเปิดให้หมด
ไปไปไปต่อไปต่อไปต่อ
อ๋อ เอ้ามันมีขวาวะ
มัน
ถ้าเราลูบไปอย่างเงี้ยเราจะออกได้ พี่เคยดูมาพี่ดู
อ้าวหักขวาอีกแล้ว
ขวาไงที่เราเดินมา
เรียบขวาเลยเรียบขวาอย่างเดียวเลย
ไปเลยตรงยาวเลย
พี่เคยดูคลิปเดียวมา
มันมอง
เรามันก็จะขวาเรื่อยๆไง
วิสัยทัศน์มันใกล้มากอะแล้วเราวิ่งหน่อยดีกว่า
เนี่ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย
อย่าวิ่ง
นี่ไงเห็นไหมเราก็จะออกมาเฮ้ย
เฮ้ยหน้าแดงหน้าแดง
อะไร
หน้าแดง
ไหน
หัวใจเต้นหน้าแดง
ไหน
จะหน้าแดงทุกทีใช่เธอไหมนี่
<laughs> เป็นเหมือนกันหรือเปล่า
เหี้ย
เฮ้ย มันมุม
อะไร
เฮ้ย
เหลี่ยมนี่มันแปลกๆว่ะ
ขวาไปเรื่อยๆขวาไปเลยขวา
เออตามสูตรตามสูตร
ลูดขวาอย่างเดียว ตามสูตรเราจะรู้เราจะวนกลับมาที่เดิม
เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งเฮ้ย
แล้วใครเมื่อกี้ทำไมล่ะ
ไอ้เหี้ยอยู่ดีวิ่งตกใจหมด
<laughs> เอ้ยแล้วมันไม่เจอสวิตช์อีกเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวก็เจอ
เดินไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอ
รูดไปเรื่อยๆรูดไปเรื่อย
หมด stamina กูหมดแค่นั้นแหละ
เอาพักพักพักทุกคนพักอุ้ยเจอสวิตช์อีก
ๆยังไงเห็นไหม
เปิดปุ๊บมันเอา
อ้าว
เราค่อยๆไป
แน่ทีเนี้ย
เปิดขึ้นก็ดี
ไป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 รูดต่อ
ขวาต่อ
อ้าว
เอาทำไมมันดีดลงอ่ะ
สับแล้วเนี่ยมันขึ้นแล้ว
มันขึ้นแล้ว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 
ไม่เห็นเหรอ 2อะ เฮ้ยพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยใช้คันโยกทะลุนี่
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง อ้าว
กูใช้ทะลุเลย
อ้าวโยกทะลุ
โยกทะลุกำแพง
เดี๋ยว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 หัวใจเต้นตึกตัก
ว้าย
อะไร เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยหายไปไหนกันหมด
จะบอกเลยจะบอกเลย
กูโดนแดกไอ้เหี้ย
จะบอกเลย
<laughs>
กูโดนแดก
เกิดใหม่เปล่า
เกิดใหม่
อยู่นี่อยู่นี่ทุกคนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยมาเฮ้ยมันให้มาเกิดที่ประตูเลย
เฮ้ยทุกคน เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายไปทุกคน
เฮ้ย
เลี้ยวไป
ไปไหน ไปไหน
เลี้ยวไปเลี้ยวไป
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไม่รู้
ช่วยด้วยเฮ้ย
น้องมัน
ไม่ได้ไม่ได้
กวนกลับมาที่เดิมกวนกลับมาที่เดิม
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนทุกคนหยุดก่อนพอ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 ก่อน
อยู่ที่ไหน ไอ้อีกหยุดอีกหยุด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 
พอก่อนพอก่อนพอก่อนมีตามปะ
เดี๋ยวทุกคนอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
เราจะหาอีกสวิตช์หนึ่งให้เจอเว้ยทุกคน
ต้องเดินไปต่อเว้ยพี่ทางนั้นน่ะ
มันได้หันแล้วมันน่าจะไม่
ผมได้ยินแต่แบบพี่บอกว่าเสียงใจหัวใจดังตึกตึกตักตักแล้วพี่ก็วิ่งกัน ผมก็วิ่งตามผมไม่เห็นอะไรทั้งนั้นน่ะ
พี่เห็นหน้าพี่แดงอ่ะ
แปลว่าถ้าหัวใจแดงแปลว่าจะโดนแดกเหมือนกูอีกตอนนี้
ใช่ใช่
เอาไอ้โดนเยอะ
เฮ้ย วนอย่างเดียวเลย
แปลว่าเราไม่โดนแล้วกันให้เขาโดนไป
โอเค
เราปลอดภัยเราปลอดภัย
แต่ว่า
ไอสัตว์
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไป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 
กูเดินออกมายังไม่ถึงอะไรแม่ง
อะไร
หน้าแดง
ไหน
หลัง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 
เฮ้ยหลัง
หลัง หลัง
วิ่ง
เฮ้ย
หลังวิ่ง
เฮ้ย
เห็นเป็นตัวเลยปะ
วิ่งเลี้ยวขวาเลยขวาเลยน้อง
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยไอ้ฮัน
ตาย
การกูไม่ไหวว่าการ
คิมันมาคิมันมาหาเร็ว
เดี๋ยวเอาไปรับน้องก่อนไปรับน้องก่อน
เชื่อกูอยู่นี่แหละยืนตรงนี้แหละ
มาด้วยกัน
เลี้ยวขวามาเลี้ยว
อ้าวอ้าวอ้าว
เหลือ
ขวามา
แล้ว
อีกอันเดียวเอง
มันมาจากไหนเนี่ยอ้าว
กูโดนแดกกูโดนแดก
มา
ผีมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไรนะเมื่อกี้
เออ
เห็นแล้วมาปั๊บ
มันได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เอ้าเราเรียบขวาไปแล้ว
โอ้ย
Surprise, motherfucker.
นะเราจะเอ้ยข้างหลังข้างหลัง
อะไร
เฮ้ยเอาแล้ว
ข้างหลังเมื่อกี้จะแดกไอ้อีกอยู่แล้วเมื่อกี้
ไหนอะ
มาทางนี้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 
หลาย
น่าเรียกกำแพงไว้น่าเรียกกำแพงไว้
อย่าง
ไม่ต้องเทียบแล้วเนี่ยขนาดเนี้ยก็เดินตรงกลางเลยเห็นสอง
เฮ้ยเฮ้ยหัวใจเต้น
แล้ววิ่งไปหามันทำเหี้ย <laughs> กูไปแล้ว
กูโดนแดกอีกแล้ว
จุดเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอุ๊ยเฮ้ย
มาแล้ว
หาอะไรอี
<laughs> วิ่งวิ่งเลยเออกูวิ่ง <laughs>
บอกเลยหัวใจไว
อีกอันเดียวเองอ่ะมันกระจัดกระจายกันไปปะ
อันเดียวมันอยู่ไหนวะไม่เอาน่ากลัว
เอาใหม่เอาใหม่ไปทางเดิม
เดี๋ยวกูโดนแล้วโดนเล่นแล้วอยู่ไหนวะ
เรียบสายเฮ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูตายแน่กูตายแน่
เลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้วเลิกคันแล้ว
ไม่เลิกไม่เลิกมันตามอยู่
ไม่เลิกไม่เลิก
เลี้ยวซ้ายตรง
โอ้ ยไปแล้วจ้า
อุ๊ยยาวอืม เจอกันจ้าราชาโป
เตรียมโซนกู
เออ
เดี๋ยวถ้ามันได้แล้วมันจะเลิกเลยวะ
เลิก
งั้นต้
ใช่เหรอ
พี่เพราะว่ามันอยู่ตรงนั้นแหละซ้ายมือแน่นอน
องสละคนหนึ่ง ฉันว่าต้องสละคนหนึ่งเว้ย
ผีมันอยู่ตรงนั้นน่ะตรงไปเรื่อยตรงไปเรื่อย
ตัน
นั่นแหละนั่นแหละอ้าวตันเหรอ
อ้าว
ซ้ายอะไรพี่
นี่ไงเลี้ยวได้เนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ย
เขาวงกตอ้าวตันอ้าวชิบหายแล้ว
อ้าวเฮ้ยน้องตกใจยังกำแพงเหรอ
ผีได
เฮ้ยเฮ้ยตุ๊กตัก
แดงแดงพี่แดงแดงหน้าแดงหน้าแดงพี่หน้าแดง
ไหนหน้าแดงอะไร
น่าแดงจริงน่าแดงจริงแต่หาตัวไอ้
โอ๊ยตายพี่จูนพี่จูนพี่จู
ทำไมพี่อยู่ไหน
ไปต่อไปต่อมาแล้วมาแล้ววิ่งต่อ
นพี่จูนวิ่ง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  เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ต่อออกซ้ายออกซ้ายออกขวา
ซ้ายซ้ายมือซ้ายมือ
สวิตช์แม่งอยู่ไหน
ไปไหนกันแล้ว
ไม่รู้ไม่เห็น ตามมาตามมาเรื่อยๆ
โอ้ดีอยู่ดีอยู่ stamina รีไวฉัน
เฮ้ยเจอแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยสวยพี่
สักทีเฮีย
แล้ว แล้วกูต้องแล้วกูอยู่ที่ไหนของห้องเนี่ย
สวิตช์ตีเปิดสวิตช์ตีเปิด
<laughs> แล้วกูอยู่ที่ไหน
ไอ้เหี้ยเออ
มาเลยมาเลยรออยู่
วิ่งไปส้นตีนมาก
ไปหาให้มันแดกไปจะได้ดีมา
ไปด้วยหาหน่อยหาตัวฉันหน่อย
<laughs> วิ่งหาก่อน
<laughs> ไอ้เหี้ยกูจะหายไงเนาะทีนี้
เฮ้ยกูวนมาที่ไหนของกูเนี่ย
ตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปก่อน
ออกขวา
อย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวเดี๋ยวลงเฮ้ยตกใจพี่จุนไอ้เหี้ยตรงมาต
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ตรงไหนอะ
ตรงกลับตรงกลับ
รงยาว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 
ไอ้เหี้ยอีก
โอ้โห
ตัวแม่งเรืองแสงขาวอ่ะแม่งเดินมาเจอมันแล้วโหลดขาวเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย ปึ๊บเข้าไหนอะเอา
เฮ้ย พอเท่านี่ไงพอเท่าอันนี้คือเรารอดแล้วเหรอแต่อันนี้ดู
อ๋อ เอ็น แล้ว
เฮ้ย
คุณแปลกๆเฮ้ย
สถานีคุ้น
เฮ้ยมันตอนที่มันเปิดทำการปะเนี่ย เฮ้ยนี่มีคนตาย
เอาเอ้ยเอาเดินได้ด้วย
ออมิล่านี่ไงอ้าว
ๆอ้าว
เดี๋ยวอะไรอะสู้บอสเหรอ
อันนี้จบแล้วเหรอ
ไม่น่านะพี่ว่า
คืออะไรสู้บอสเหรอ
จบแล้ว
ขึ้นแล้วว่าคุณไม่ได้ประสบการณ์กับอันเนี้ยว่ามันขึ้นแล้ว
ใช่
เราอยู่ในประตูมิติปะเนี่ย อันนี้มือปะเนี่ยเฮ้ยมือโคตรใหญ่
อุ้ยอะไรเนี่ย
แล้วฝัน
สงสัย
เอาจบเอา
สงสัยมี chapter 2อะ
ฮะ
เอา อะไรอะ
ฮะบทหนึ่งกูจบแล้วเหรอ
ในเรื่องมึงแค่เนี้ย
พอเท่าโอ้ไม่น่าเลยแม่ให้กูวนหาตั้งนานมันมีแค่นี้นี่เอง
โอ้ ไอ้เหี้ย
กูไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเมื่อกี้เนี้ย
มึงทำง่ายเกินเลยบทหนึ่งมึงสั้นอย่างนี้เลยเหรอ
เหี้ย นี่เดี๋ยวมันต่อบทสองบทสามไง
เธอบอกว่าฉันไม่ดีเธอว่าใจเธอและไม่มีเขาก็ได้ไปสักทีก่อนเธอจะไปแล้วฉันแค่เซก็เธอเป็นกูและสติฉันมันก็แค่ wanna be แค่รักคงมีของฉันไม่ฟรีมันคงจะเป็นแค่ไม่ดี เธอไม่ต้องการฉันหรอกเธอต้องการให้เขาตอบฉันก็ดันเป็นตัวประกอบที่ไม่สำคัญและเธอไม่บอกใจของฉันมันมีแค่เขาปล่อยให้ตัวของฉันนั้นเหงาตั้งแต่อาทิตย์ไปจนวันเสาร์ฉันอาจจะเมาเมาเมา